Sirara Tarot มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่หมอจะมาถามไพ่ให้สำหรับคนขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ ตอนนี้คุณกำลังน้อยใจเขาอยู่ และเขาคนนั้นน่ะรู้ตัวบ้างไหมว่าทำคุณน้อยใจ แล้วเขาจะคิดจะทำยังไงต่อล่ะ เดี๋ยวเรามาถามพี่ไพ่กันนะคะ และคำใบ้วันนี้นะคะ ตัวอักษรคือ D K B H J A M X ตัวเลขคือ 0357 นะคะ จะเป็นชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขา จะเป็นวันเดือนปีเกิดอะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะ แต่ถ้าเกิดคำใบ้ดังกล่าวที่แม่หมอวางไว้ให้สุ่มไว้ให้เนี่ย มันไม่ตรงแต่เราเจอกันแล้วก็สามารถฟังคลิปต่อไปได้จนจบเช่นเดียวกันนะคะ เพราะถือว่าเรามีดวงสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ มาเรามาเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะว่าคนที่ทำให้คุณน้อยใจคนคนนั้นน่ะ เขาเคยรับรู้บ้างไหม เขารู้บ้างไหมว่าคุณน้อยใจอยู่ หรือว่า ไม่รู้เลย หรือว่า ไม่สนใจ หรือยังไงกันแน่ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาถามพี่ไพ่แมวเหมียวกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอเปิดไพ่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาอ่านขยายความทีเดียวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มา โอ้ย King Pentacle Page ครับ Justice สี่ดาบโอ้มาค่ะ โอ้เป็นไพ่สามดาบปิดท้ายใต้สำรับนะคะ สำหรับคนน้อยอกน้อยใจตอนนี้ใช่ คุณรู้สึกแบบ คุณมีความไม่ค่อยสบายใจ มีความรู้สึกว่าคุณมีเรื่องกังวล มีเรื่องที่ทำให้คุณ น้อยอกน้อยใจเขา บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่า คุณแอบรู้สึกว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า เขาสนใจคนอื่นหรือเปล่า เขามีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจกว่าตัวคุณหรือเปล่า คุณก็เลยรู้สึกน้อยใจแล้วก็สะสมความรู้สึกนั้นเรื่อยมาจนทำให้ตัวคุณเองเครียดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ถ้าเรามาถามพี่ไพ่กันเนี่ยว่าเขาคนนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าคุณน้อยใจ แม่หมอขอตอบตามหน้าไพ่เลยนะคะว่าคนคนนี้ รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ รู้สึกอะไรอยู่ เขารู้ว่าคุณเป็นคนเซนซิทีฟ เขารู้ว่าคุณเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนคิดมาก คนคนนี้ไม่ได้ไม่รู้เลยเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณนะ เพราะว่าเขามีไพ่ธาตุน้ำขึ้นถึง2ใบเลยทีเดียว แล้วก็เป็นไพ่ที่ดีด้วยนะ ก็คือว่าคนคนนี้เนี่ย เขาไม่ใช่คนที่จะแบบเป็นคนจิตใจแห้งแล้งไม่สนใจใครอะไรแบบนั้น เพียงแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแสดงถึงความสนอกสนใจง้องอนอะไรมากนักเวลาที่คุณน้อยใจนะ เพราะว่าเขามี เขาเรียกว่าเขามีความอิสระทางความคิด เขาอยากทำอะไรที่ค่อนข้างตามใจตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ไอ้เรื่องที่เขาทำตามใจตัวเองน่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความมั่นคงทางการเงินของเขา เพราะเขารู้สึกว่า ถ้า เขาไม่มั่นคงทางการเงินเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จไม่ดีอ่ะ เรื่องเงินค่อนข้างสำคัญกับเขานะ เรื่องความมั่นคงทางการใช้ชีวิตสำคัญกับเขา เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเขาจึงดูละเลยดูไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะเขามุ่งมานะที่จะไปหาเงินหรือว่าทำงานอดิเรกอะไรก็ตามที่มันสามารถทำเงินให้กับเขาได้ พอเวลาเขาเห็นคุณเครียดน้อยใจ ไม่พูดไม่จาหันหลังหันหน้าปิดตา เดินไม่มองเขาไม่สนใจเขาอะไรแบบนี้ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เครียดเช่นเดียวกันนะ คุณคิดมากคุณเครียดยังไงเนี่ย เขาก็กังวลเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็ไม่ได้ไปแบบหลั่นล้าอะไรขนาดนั้นนะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นห่วงคุณอยู่แหละ เขาก็รอดูสถานการณ์ว่า คุณจะดีขึ้นไหม คุณจะเป็นยังไง เขาก็ยังดูทิศทางลมก่อน <laughs> จะให้ไปแบบ ถามคุณแบบว่าเซ้าซี้คุณอะไรแบบนี้ คนคนนี้ไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่เขายังมีแบบใจดีๆให้คุณแหละ ถึงแม้ว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่าความอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ตัวเขาเองน่ะเรียกได้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณน่ะ อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวนะ เพราะเขามีไพ่ถ้วยเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบน้อยอกน้อยใจอยู่อีกนาน แล้วก็ยังเก็บตัวยังไม่พูดจากับเขา ไม่ค่อยสดใสอะไรแบบนี้ คนคนนี้ก็จะกลับมาถาม แล้วก็ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงอะไรแบบนี้ เพราะว่า เขาก็ยังเป็นห่วงความรู้สึกของคุณอยู่มากๆเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่สนใจเลย เขาก็ยังพร้อมที่จะเปิดอกเปิดใจคุยกับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องไม่ค่อยสบายอก ไม่ค่อยสบายใจ เขาก็พร้อมที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรอจังหวะและรอเวลาที่ คุณจะผ่อนคลายความวิตกกังวล ยอมออกมาจากถ้ำอะไรประมาณนี้ เขาก็จะ อยากจะคุย อยากจะเปิดอกกับคุณอยู่เหมือนกัน เพราะเขาก็อยากจะง้อคุณอยู่นะ คนคนนี้ก็สนใจคุณอยู่แหละ เขาอาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน แต่ตัวเขาเนี่ยก็ยังมีมุมเด็กๆ เป็นคนขี้เล่นบ้างในบางครั้งเหมือนกันนะ ไม่ใช่คนที่ซีเรียสไปหมดทุกอย่างไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ประจำตัวนางฟ้าขอคำแนะนำขอคำชี้แนะให้กับคนขี้น้อยใจกองนี้หน่อยนะว่าคนขี้น้อยใจกองนี้เนี่ยมีคำเตือนคำบอกเล่าอะไรที่นางฟ้าประจำตัวอยากจะสื่อสารนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดให้3ใบด้วยกันนะคะ มาค่ะ โอ้เป็นความรักใหม่ที่ดีๆนะ อู้ต้องไปฮันนีมูนกันแหละ ถ้าเกิดว่าคุณและเขานะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ หมายถึงว่าคุณและเขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ คุณไม่กับเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันนะ แต่ว่ากำลังคบหาดูใจยังความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ ก็จะมีแนวโน้มสูงมากเลยที่ว่าเขาจะเป็นความรักใหม่ที่ดีนำพามาซึ่งความโรแมนติก ใส่ใจความรู้สึกของคุณ และถ้าเกิดว่าคุณกับเขาได้มีโอกาสที่จะไปเที่ยวไปฮันนีมูนอยู่กันสองคนอะไรแบบนี้ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์สามารถพัฒนาไปได้ไกล เขาอยากมีโมเมนต์หวานๆกับคุณอยู่นะ คนคนนี้อย่างที่ไพ่ออกมาเลยเนี่ย เป็นไพ่ถ้วยเยอะ คนคนนี้มีมุมโรแมนติกอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่คนที่จะแบบแห้งแล้งไม่สนใจมัวแต่สนใจการงานอะไรแบบนี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ พี่ไพ่นางฟ้ายังออกมาย้ำเตือนอีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเรียกหาเขาซึ่งคุณมั่นอกมั่นใจว่าเขาเป็นโซเมทเป็นคู่ของคุณอะไรแบบนี้ก็จะทำให้ความรักของคุณยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะ อย่าลืมเรียกหาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าถามถึงเทวดานางฟ้าประจำตัวด้วยนะว่าคุณก็อยากมีความรักดีๆ คุณก็อยากเจอคนรักที่ดีอะไรแบบนี้ แล้วนางฟ้าเทวดาประจำตัวจะประทานพรให้คุณเจอความรักที่ดีและสดใสนะคะ เอาละค่ะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้คนขี้น้อยใจกองนี้นะคะ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะ ยังไงคนคนนี้ก็มาง้องอนคุณแน่นอน เขาไม่ทิ้งเวลานาน เขาจะไม่ทำให้คุณแบบเศร้าหมองนานนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์บ้างให้กำลังใจแม่หมอด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมนะ อย่าลืมอะไรเนี่ย แม่หมอเลยลืมเลย <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอย่าลืมแอดไลน์แอดมาได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย